น้อยนานา วาไรตี้ เรื่องราวดีๆ ที่หลากหลาย
ริมชีได้แต้ม เสียครับโดนแขน 2-0แล้วได้แต้ม2 เท่า ริมชีได้แต้ม 3-4ริมชีได้แต้ม ริมชีได้แต้ม 4-6 5-6 แล้ว ริมชีได้แต้ม 8-6ดี 6-9 7-9ริมชีได้แต้ม 10-9 11-9ออก แล้วได้แต้ม แล้วได้แต้ม12 เท่า ตลาดไลออนบีขอเวลานอก
ปิดขวาอย่างของเลย เนี่ยย่างปีกายปิดขวาอย่างของเลย
แล้ววันนี้13 เท่า ริมชีได้แต้ม16-17ริมชีได้แต้ม16-19 20-16แล้วได้แต้ม ริมชีได้แต้ม21-18เกม พิจารณาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน2-3เหนียวโดนแขน 4-5ริมชีได้แต้ม6-5ริมชีได้แต้ม11-6ออก7-11 7-12 7-13 14-9 10-15 ริมชีได้แต้ม ไลออนได้แต้ม ริมชีได้แต้ม ไลออนได้แต้ม13-17 ริมชีได้แต้มอีกแต้มเดียวเกม 20-14ออก ริมชีได้แต้ม 21-15 เกมนักกีฬาสนามครับ ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมริมชีชนะด้วยคะแนน 21-15 สรุปผลการแข่งขันริมชีชนะด้วยสกอร์ 2-0 เซตสัมผัสมือครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับใน คู่ชิงอันดับที่ 3 นะครับ